ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราพร้อมกับภาพจิตสัมผัสที่ฝ่ายฉายออกมาแล้วนั้น มันก็ทำให้หลินเทียนอดที่จะรู้สึกตกตะลึงเล็กน้อยไม่ได้ เพราะจากภาพจิตสัมผัสที่ฝ่ายฉายออกมานั้น ภายในถ้ำปรากฏประกายแสงประหลาด ซึ่งมันจะต้องมีสมบัติอยู่ภายในนั้นอย่างแน่นอน และสมบัตินั่นมันจะต้องไม่ธรรมดา ถัดจากนั้นดวงตาของจระเข้เบญจธาตุและเจ้าเสือขาวก็พลันเป็นประกายขึ้น มันคุ้มค่าที่พวกเราจะสำรวจ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น ซึ่งหลังจากที่มันเห็นประกายแสงภายในถ้ำแห่งนั้นแล้ว มันก็สามารถรับรู้ได้เช่นเดียวกันว่า ภายในนั้นจะต้องมีสมบัติที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน คนอื่นๆในสถานที่แห่งนี้ก็ได้แต่สั่นสะท้านไปเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ตราบที่เจ้าไม่ลงมือสังหารข้า ข้าจะบอกถึงตำแหน่งที่อยู่ของถ้ำนั้นแก่เจ้าในทันที บรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ได้มองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เพราะในตอนนี้ชีวิตของเขาได้อยู่ภายใต้กำมือของหลินเทียนแล้ว นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่มองออกไปทางอีกฝ่าย พร้อมกับหยุดชั่วครู่ และกล่าวขึ้นมาว่า งั้นก็พูดออกมา ชายชราพลันรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก โดยที่เขาไม่ทันได้คิดใดๆ ก่อนจะเปิดปากพูดออกมาทันทีว่า ในเทือกเขาฮวนหยวน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองไท่หนิงแห่งนี้ มันตั้งอยู่ที่ใจกลางของเทือกเขาฮวนหยวน หลังจากที่บอกออกมาแล้ว เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอีก ซึ่งทำให้หลินเทียนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้าและพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณเจ้ามาก ทันทีที่เขากล่าวจบ คลื่นกระบี่สีทองในมือของหลินเทียนก็ถูกฟันลงอย่างฉับพลัน นั่นจึงทำให้ชายชราได้แต่รู้สึกหวาดกลัวและโกรธแค้นในเวลาเดียวกัน เจ้าสัญญากับข้าหรือว่าจะไม่สังหารข้า แถมข้ายังบอกที่ตั้งของถ้ำนั้นไปแล้วด้วย ฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็นออกมา พร้อมกับศีรษะของอีกฝ่ายที่ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่ร่างและจิตวิญญาณของอีกฝ่ายจะถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์ ข้าไม่เห็นจำได้เลยว่าไปสัญญาว่าจะไม่สังหารเจ้าตอนไหน หลินเทียนได้กล่าวออกมา ท่านบรรพบุรุษ ผู้อาวุโสวัยกลางคนอีกเจ็ดคนของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ได้ร้องตะโกนออกมาอย่างพร้อมเพรียง พร้อมกับอาการตัวสั่นอย่างรุนแรง บรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขา ซึ่งอยู่ในระดับกึ่งนิรันดร์สวรรค์ ซึ่งเพียงพอที่จะสามารถปกครองเมืองไท่หนิงแห่งนี้ได้ ซึ่งในสายตาของพวกเขาตอนนี้ อดที่จะแสดงท่าทีหวาดกลัวและตัวสั่นออกมาไม่ได้ ในทางตรงกันข้ามเหล่าศิษย์และผู้อาวุโสทั้งหมดของนิกายม่วงจลัดต่างก็มีท่าทียินดีพร้อมกับกำหมัดเอาไว้แน่นเพราะบรรพบุรุษและผู้อาวุโสของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ได้สังหารพวกเขาไปมากมาย สุดยอดสุดยอดไปเลยหนิงเยเยได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีที่ตื่นเต้นพร้อมกับความสุขที่ปรากฏขึ้นในแววตาของนาง ในเวลานี้เองเสียงพุ่งผ่านอากาศผนังขึ้นพร้อมกับผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์ล้ำลึกอีกเจ็ดคนที่พากันพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วเพราะในตอนนี้แม้แต่บรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์สวรรค์ซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขากลับยังถูกหลินเทียนสังหารลงอย่างง่ายดายและตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขายังลังอยู่ ดังนั้นแล้วในเวลานี้การหลบหนีจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลินเทียนได้มองออกไปทางคนทั้งเจ็ดและแทนที่จะไล่ตามพวกเขาเขากลับสะบัดมือออกไปอย่างสบายๆพร้อมกับคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ทั้งเจ็ดเล่มที่พุ่งตรงออกไปทางพวกเขาในทันที ความเร็วของคลื่นกระบี่นั้นรวดเร็วเป็นอย่างมากก่อนที่มันจะฟาดฟันเข้าใส่ทั้งเจ็ดคนในพริบตาและแทงทะลุร่างของพวกเขาไปในทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันร่างและวิญญาณของพวกเขาก็ถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วทั้งเจ็ดคนนี้ก็มีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกเท่านั้นแต่เขาในตอนนี้อยู่ที่ขั้นกลางของนิรันดร์ล้ำลึกแล้วและด้วยการบ่มเพาะนี้บุคคลเหล่านี้จึงไม่นับเป็นอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าของหลินเทียนเพียงแค่เขาโบกมือก็สามารถสังหารคนเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายแล้วและในเวลานี้เหล่าศิษย์และผู้อาวุโสของนิกายม่วงจลัดต่างก็พากันกำหมัดแน่นพร้อมกับตะโกนออกมาด้วยความยินดี นิกายของพวกเรารอดแล้วดีจริงๆหลายๆคนได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีที่ตื่นเต้น แม้การบ่มเพาะของบรรพบุรุษนิกายม่วงจลัดจะอยู่ที่เขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกแต่เขาก็ยังแสดงท่าทีตื่นเต้นเหมือนกับศิษย์คนอื่นๆเพราะท้ายที่สุดแล้วบรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ก็ได้สร้างความยากลำบากให้กับเขาอย่างที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ขอบคุณขอบคุณสหายเขาได้กล่าวออกมาด้วยความรู้สึกขอบคุณจริงๆเมื่อเดินออกไปตรงหน้าของหลินเทียนแล้วชายชราก็ได้โค้งคำนับให้กับหลินเทียนด้วยท่าทีที่จริงใจ ขอบคุณพี่หลินหนิงเย่เย่ก็กล่าวขอบคุณออกมาด้วยรอยยิ้มพร้อมกับดวงตาของนางที่เป็นประกาย นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยุงชายชราขึ้นมาด้วยพลังที่อ่อนโยนผู้อาวุโส ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเพราะถึงอย่างไรข้าก็เคยบ่มเพาะอยู่ที่นี่มาก่อนแถมยังเป็นสหายของหนิงเย่เย่และในตอนที่จะกลับมาเยี่ยมนางก็บังเอิญเจอเรื่องเช่นนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ข้าสมควรทำอยู่แล้ว ไม่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณท่านอยู่ดีชายชราได้กล่าวออกมาอย่างจริงจัง ซึ่งหลังจากนั้นที่ใจกลางของนิกายม่วงจลัดชายชราและกลุ่มผู้อาวุโสระดับสูงต่างก็พากันนั่งอยู่ในงานเลี้ยงชงชาซึ่งหลังจากที่หลินเทียนพักอยู่ภายในนิกายเป็นเวลาสามวัน ก่อนจะมอบสมบัติและอาวุธระดับนิรันดร์ล้ำลึกขั้นสูงสุดให้กับหนิงเย่เย่และไหจิงเหยา ก่อนจะกล่าวลาและเตรียมเดินทางต่อไป หนิงเย่และผู้อาวุโส หลังจากนี้ไปได้โปรดจำเอาไว้ว่าอย่าได้บอกกับคนอื่นๆว่าข้าเคยเป็นศิษย์ของนิกายม่วงจรัสแห่งนี้และกำชับกับเหล่าศิษย์ทุกคนด้วยว่าอย่าพูดเรื่องนี้ออกไป เพราะพวกท่านเองก็รู้ดีว่าข้าได้ลงมือสังหารเจียซื่อเจิ้งและมู่จานหยานซึ่งขุมพลังที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากหากพวกเขารู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็มันอาจจะนำปัญหามาสู่พวกท่านได้ ก่อนไปหลินเทียนก็ได้กล่าวกำชับเรื่องนี้กับหนิงเย่เย่และผู้อาวุโส เมื่อชายชราได้ยินคำพูดของเขาเช่นนั้นแล้วก็เข้าใจดีถึงความหมายในเรื่องนี้ต้องขอบคุณสหายด้วยที่เป็นห่วงแทนพวกเรา เดินทางปลอดภัย เย่เย่เองก็จะพยายามฝึกฝนอย่างหนักและพยายามตามพี่ชายให้ทันในอนาคตหนิงเย่เย่ได้กล่าวขึ้น งั้นพวกท่านก็ระวังตัวด้วยปลอดภัยไว้ก่อนล่ะไห่จินเหยาก็ได้กล่าวขึ้นเช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มเพราะในที่สุดหลังจากกล่าวอำลาเสร็จแล้วเขาและกลุ่มก็ได้หันหลังพร้อมกับจากไป พวกเขารวดเร็วเป็นอย่างมากในไม่ช้าก็หายลับไปจากนิกายแห่งนี้อย่างรวดเร็ว ไปที่ถ้ำนั่นกันเถอะจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาด้วยสีหน้าที่ดูโลภมากเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับซึ่งแน่นอนว่าการออกเดินทางในครั้งนี้ขั้นแรกต้องไปที่ถ้ำนั้นก่อนเพราะถึงอย่างไรจากสิ่งที่พวกเขาเห็นในภาพจิตสัมผัสนั้นมันดูพิเศษเป็นอย่างมากราวกับมันเป็นสมบัติที่หาได้ยากจริงๆซึ่งดูแล้วมันน่าจะสามารถช่วยในการบ่มเพาะของพวกเขาได้อย่างมากเพราะถึงอย่างไรการยกระดับการบ่มเพาะของพวกเขาในตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะหลังจากที่พวกเขาเข้าสู่นิกายจักรพรรดิเทพแล้วที่นั่นมันจะต้องมีผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งอยู่มากมายดังนั้นพวกเขาจึงต้องแข็งแกร่งขึ้นในเวลานี้ และที่ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลเจียตระกูลโจและตระกูลมู่สามขุมกำลังใหญ่นี้จะต้องไม่ปล่อยพวกเขาไปอย่างแน่นอนและพวกเขาเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อรับมือกับเรื่องนี้แม้ความแข็งแกร่งของเสี่ยวไทซูจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถอาศัยพลังและความแข็งแกร่งของเสี่ยวไทซูตลอดไปได้เพราะการบ่มเพาะมันไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดไป และในตอนนี้พวกเขาก็ผันมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองไท่หนิงแห่งนี้ในไม่ช้าก็พบกับภูเขาโบราณนับสิบลูกก่อนที่พวกเขาจะเห็นเทือกเขาลูกหนึ่งที่รวมตัวกันเป็นรูปวงแหวนนี่คือเทือกเขาฮวนหยวนอย่างนั้นหรือเสือขาวได้มองออกไปพร้อมกับกล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับเพราะตามที่ชายชราบอกมาและภาพจิตสัมผัสที่ได้เห็นสมบัติที่ดูไม่ธรรมดานั่นจะต้องอยู่ในที่แห่งนี้อย่างแน่นอน และในตอนนี้เขาก็ได้นำทางไปจีชีและคนอื่นๆตรงไปยังใจกลางเทือกเขาแห่งนี้เพราะเขาได้รับถึงสถานที่ตั้งของถ้ำนี้มาแล้วอย่างชัดเจน ซึ่งในไม่ช้าหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ตรงเชิงเขาและถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์มากมายถ้าไม่สังเกตดีก็คงไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ ที่นี่แหละ เข้าไปกันเถอะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เขาเป็นผู้นำ ส่วนคนอื่นๆก็เดินตามหลัง ก่อนจะเข้าไปยังถ้ำแห่งนั้น ซึ่งอากาศภายในก็อุ่นขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับประกายแสงนิรันดร์เล็กน้อย ที่ประสานอยู่กับอากาศภายในถ้ำ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดี หลิงหยุนได้หลีตาลงพร้อมกับกล่าวขึ้น ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในถ้ำแห่งนั้น พลังฉีและพลังเทวะในที่แห่งนั้นก็หนาแน่นกว่าโลกภายนอก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างมาก ไปต่อกันเถอะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ซึ่งภายในถ้ำแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างเป็นอย่างมาก และเมื่อเข้าไปลึกเท่าไหร่ ภายในถ้ำนี้ก็ยิ่งกว้างมากขึ้นเท่านั้น พร้อมกับพลังฉีและพลังเทวะที่ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นก็ปรากฏต้นไม้ต้นเล็กๆ ซึ่งมันดูแตกต่างออกไป ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา มีความสูงประมาณเจ็ดนิ้ว พร้อมกับกิ่งก้านสีเขียวชอุ่ม ขณะที่รอบตัวของต้นไม้นี้ปลดปล่อยพลังฉีออกมาอย่างหนาแน่น ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันจะมีผลอยู่นะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว อันซุยซุยได้กล่าวขึ้น เพราะในสายตาของผู้บ่มเพาะจึงสามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนางก็เห็นร่องรอยของผลไม้บนต้นไม้เล็กๆนี้อย่างรวดเร็ว มันน่าจะถูกบรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์เอาไปน่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ซึ่งภายในถ้ำนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกเป็นอย่างมาก ก่อนที่กลุ่มของพวกเขาจะเดินเข้าไปเรื่อยๆ พร้อมกับพลังฉีและพลังเทวะที่ค่อยๆเข้มข้นขึ้น ตามทางพวกเขาสามารถพบเห็นพืชต่างๆได้ในเวลาเดียวกัน แถมยังพบเห็นร่องรอยการขุดในที่แห่งนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าสมบัติบางอย่างจะถูกนำออกไปแล้ว ซึ่งพวกเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่า คนที่เอาสมบัติเหล่านี้ไป คือบรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ และเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ ไม่นานก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง และในตอนนั้นก็ปรากฏประกายแสงนิรันดร์พร้อมกับคลื่นพลังฉีที่หนาแน่นขึ้น ซึ่งพลังเหล่านี้มันน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก แต่ในเวลาเดียวกันก็ปรากฏแรงกดดันขึ้นในอากาศ และเจ้าเสือขาวเองก็ไม่รู้ว่ามันสัมผัสไปถูกกลไกอะไร ก่อนจะมีลำแสงสังหารพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้น ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ขณะที่มันพวยพุ่งออกไป ก่อนจะทำให้ขนทั่วทั้งตัวของมันตั้งชันขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นี่มันอะไรกัน คลื่นแสงสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาในตอนนี้ มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ปล่อยให้เจ้าหนูนั่นสำรวจไปก่อน หลิงหยุนได้กล่าวขึ้นขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ซึ่งในเวลาเดียวกัน คนอื่นๆที่อยู่โดยรอบ ก็ได้แต่หันมองออกไปทางหลินเทียนเช่นเดียวกัน หลินเทียนเอง หลังจากที่สัมผัสได้ถึงสิ่งที่อยู่โดยรอบ เขาก็ได้หยุดชั่วครู่ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ที่นี่มีเขตแดนสังหารชีพจรปฐพีอยู่ หากก้าวเดินออกไปมั่วซั่ว จะทำให้คลื่นแสงสังหารเหล่านั้นถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งต่อให้เป็นนิรันดร์สวรรค์ก็ไม่สามารถรอดไปจากมันได้ และเจ้ารู้วิธีที่จะผ่านสถานที่แห่งนี้ไปหรือไม่จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้าตอบเพราะด้วยระดับการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้ พร้อมกับเคล็ดวิชาคัมภีร์ฝังมังกร มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะผ่านสถานที่แห่งนี้ไป ตามความเป็นจริงแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของเสี่ยวไทซูก็สามารถพาพวกเขาออกไปจากที่นี้ได้อย่างง่ายดายเพราะถึงอย่างไรระดับการบ่มเพาะของเสี่ยวไทซูก็อยู่ที่ระดับกลางของราชานิรันดร์ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะสามารถก้าวผ่านเส้นทางนี้ออกไป อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสถานการณ์นี้เขายังสามารถจัดการได้ จึงไม่จำเป็นต้องยืมมือของเสี่ยวไทซู ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้หมุนวนเคล็ดวิชาฝังมังกร ก่อนที่จะทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบ แล้วก็ค่อยนำกลุ่มคนเหล่านี้เดินลึกเข้าไปภายในถ้ำบรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์น่าจะหยุดอยู่ที่ด้านนอกของเขตแดนนี้ เสือขาวได้กล่าวขึ้น ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเช่นนั้น หลิงหยุนก็ได้กล่าวสมทบขึ้นเช่นเดียวกัน หลินเทียนไม่ได้กล่าวอะไร ก่อนที่ลวดลายอักขระมังกรจะล้อมรอบตัวเขาและกลุ่มคนอื่นๆ ขณะที่เดินลึกเข้าไปภายในถ้ำแห่งนี้ ทันใดนั้นเอง เวลาก็ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง เขาได้ใช้เคล็ดวิชาฝังมังกร เพื่อพากลุ่มคนเหล่านี้ก้าวผ่านเขตแดนสังหารอันน่าสะพรึงกลัวนี้ไป ซึ่งท้ายที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงชายขอบของเขตแดนสังหารแห่งนี้ และเมื่อมองออกไปรอบๆที่ขอบของถ้ำนั้นก็ยังกว้างเป็นอย่างมาก ขณะที่คลื่นพลังต่างๆในที่แห่งนี้ยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้อมตะ หลินเทียนพลันรู้สึกตกตะลึง ก่อนจะปรากฏประกายแสงวาบผ่านในดวงตาทั้งสองข้างของเขาในทันที